อยู่สวีเดนคุณต้องเคยได้ยินคำพวกนี้แน่นอน คำพวกนี้ก็เป็นคำที่คนสวีเดนมักจะใช้ในการทักทายพูดคุยกับเพื่อนที่เขาสนิทหรือเพื่อนร่วมงานประมาณนี้เป็นการทักทายเรารู้อยู่แล้วว่าคำทักทายภาษาสวีเดนคือคำว่า hej ทีนี้คนสวีเดนเวลาเขาจะทักทายเขาจะใช้เป็นพูดคำนี้สองครั้งเป็น hej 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 อีกคำหนึ่งนะคะก็เป็น tjena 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 หรือเป็น tjena tjena ก็ได้ คุณดูเขตของคุณเป็นหลักนะคะ ว่าเขาออกเสียงเอียหรือเขาออกเสียงเอนะคะ ก็จะเป็น tjena tjena หรือ tjena tjena อันนี้ก็แปลว่า สวัสดี เป็นการสวัสดีแบบสนิทสนมมากขึ้น ต่อไปเป็นการทักทายตอนเช้าเพื่อที่จะทำให้ตอนเช้ามีความสดใสและมีความกระตือรือร้นมากขึ้น คนสวีเดนก็จะทักว่า morgon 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 อันนี้มันมาจากคำว่า god morgon หรือ god morgon แต่เขาจะพูดสั้นๆ โดยมากครูบี่จะได้ยินบ่อยๆ ในที่ทำงานค่ะคำที่ 4 ใช่ ใช่ใช่เรารู้อยู่แล้วว่าคำว่าใช่คือคำว่า ja คนสวีเดนหลายคนจะบอกว่า ja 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 อย่างเงี้ย และคำที่ 5 ที่ได้ยินบ่อยๆก็คือ tack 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 ก็คือเป็นบอกว่าขอบคุณขอบคุณ5คำนี้คิดว่าพวกคุณคงเคยได้ยินและได้ใช้แน่นอน อยู่สวีเดนลองหัดพูดแบบคนสวีเดนนะคะ ลองกล้าพูดดูนะคะ เพื่อที่คุณจะได้พัฒนาในการพูดคำที่ยากขึ้น หรือวลีที่ยากขึ้นถัดๆไป ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์นะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden ค่ะ